สำหรับตำนานรูปหมาสีทองบนสะพานชาร์ลส์ก็มีเรื่องเล่าว่าสุนัขตัวนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ของนักบุญจอห์นหรือเซนต์จอห์นออฟเนโปมุกนักบุญของปรากที่มีอยู่จริงในอดีตเป็นคนที่โดนโยนลงไปในแม่น้ำวอลตาวา
คือเป็นภาพเรื่องราวของนักบุญคือเขาอ่ะโดนโยนลงจากสะพาน
โอ้จริงด้วยน่ากลัวจัง
<laughs> นี่คือเรื่องเล่าชีวิตเขา
เฮ้ย รูป
เพราะว่าเซนต์จอห์นไม่ยอมเปิดเผยคำสารภาพบาปของราชินี ซึ่งก็แน่นอนเลยค่ะว่าคิงก็โกรธมาก เลยส่งคนให้โยนบาทหลวงจอห์นลงไปในแม่น้ำเลยค่ะ
คืออันนี้ไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะแต่เราก็ไปฟังจากคนเช็คอะคนที่เนี่ยเขาเล่าให้ฟังมาอีกทีนึงว่าจริงๆที่รูปปั้นน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้มีความเชื่ออะไรแต่ว่าแค่มีวันหนึ่งที่แบบมีเด็กเมามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไปเช็คมันไปถูกเขาเมาอะแล้วก็เลยแบบว่าเห็นว่าด่างๆอะไรเงี้ยก็เลยเป็นความเชื่อของนักท่องเที่ยวที่จะมาลูบอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอาจจะมีมุมนึงก็ได้ที่เขามีความเชื่อจริงๆก็ได้นึกออกปะว่ามาลูบแล้วอาจจะแบบโชคดีแล้วก็จะได้กลับมาปรากอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความเชื่อสองทางอะไรเงี้ยบางคนไม่เชื่อก็บอกว่าเป็นแค่แบบคนเมามาลูบ
อืม